หายใจลูกหายใจ
นี่คือเต่าตนุเพศเมียชื่อออมสิน อายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งถูกปล่อยทิ้งไว้ในบ่อร้าง ภายในเขตอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี และพบก้อนเนื้อขนาดใหญ่บริเวณช่วงท้อง โดยสัตวแพทย์และศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี โดยเมื่อนำเข้าตรวจรักษาโดยวิธีซีทีสแกน
อ๋อนี่เป็นเหรียญที่เขาถ่ายออกมา
พบว่าเป็นเงินเหรียญต่างๆจำนวนมากสะสมอยู่
อืมแสดงว่าอย่างนี้
อยู่นานเช้า
จึงได้นำมาพักฟื้นเพื่อรอการผ่าตัด
เมื่อวานตอนเช้ามาก็คือน้องอาหารเขาจะสังเกตอาการตลอดนะคะพอ
ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือสัตหีบ สัตวแพทย์หญิงกรกมลกิติกมรา สัตวแพทย์ประจำศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ เปิดเผยว่าเต่าออมสินยังอ่อนเพลียจากการเดินทางบ้าง
เช้าก็ทำอะไรกันไหม
แต่เมื่อถึงเวลาให้อาหารก็ยังสามารถกินอาหารได้ตามปกติ แต่พบว่าเต่าออมสินขับถ่ายออกมามีลักษณะคล้ายเหรียญบาทออกมาด้วยจำนวนหนึ่งเหรียญ ซึ่งน่าจะเกิดจากความอ่อนเพลียและให้ยาในขณะเดินทาง
ตอนนี้เขายังนอนนิ่งเลยพักเหมือนพักฟื้นเลยใช่ไหมฮะ
จนทำให้เหรียญบาทที่สะสมอยู่ในท้องขย้อนออกมา
เหรอ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นเหรียญบาทที่ขึ้นสนิมจนออกลักษณะสีดำซึ่งน่าจะอยู่ในท้องเต่าออมสินมานาน
ที่ทำ เดินทางด้วยอาจจะเดินทางด้วยแล้วก็ อาจจะมีการแบบเมนเทนของลำไส้แล้วก็ ก็เมื่อวันที่ทำซีทีสแกนนะคะก็คือมีการ
หากไม่ผ่าตัดปล่อยให้ถ่ายออกมาเองตามธรรมชาติเกรงว่าลำไส้ของเต่าออมสินจะเกิดบาดแผลและเป็นอันตรายได้
การวางยา
อย่างไรก็ตามยังคงต้องให้เต่าออมสินพักฟื้นจนอาการดีขึ้น ก็จะนำเข้าผ่าตัดนำเหรียญต่างๆที่อยู่ในท้องออกมา โดยได้เจาะเลือดเต่าออมสินส่งให้คณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตรวจสอบเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับเต่าออมสินด้วย พร้อมขอฝากเตือนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางทะเล อย่าได้นำเศษวัสดุที่เป็นถุงพลาสติกทิ้งในทะเล เพราะว่าเมื่อเต่าเห็น คิดว่าเป็นอาหาร จะเผลอกินเข้าไป ก็จะเป็นอันตรายกับเต่าในลักษณะเช่นนี้เช่นกัน
จริงๆก็อย่าอย่าให้เลยค่ะเพราะว่าบางทีเต่าเขาแยกไม่ออกอย่างพวกพลาสติกหรือว่าโลหะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะแยกอย่างอย่างสาหร่ายอย่างเงี้ยสาหร่ายในชนิดที่ที่เต่าเขาทานในทะเลอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆพวกถุงพลาสติกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็พอสมมติถ้าคนโยนทิ้งหรืออะไรไปเขาก็แยกไม่ออกว่าจะต้องว่าว่าอันนี้สาหร่ายนะหรือถุงพลาสติกนะคะก็ต้องฝากด้วยค่ะว่าอย่าโยนของพวกนี้ให้ลงทะเลหรือให้เต่ากิน
ขณะที่นาวาโทธนพลกล่อมนาค หัวหน้าศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ กล่าวว่าเต่าออมสินยังคงอ่อนเพลีย
ตอนนี้เขายังนอนนิ่งเลยพักเหมือนพักฟื้นเลยใช่ไหม
หากมีสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นก็จะนำเข้าผ่าตัดในวันที่ หก มีนาคมนี้ ขอฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เต่าออมสินในการผ่าตัดให้ปลอดภัย
เหรอ
ด้านเด็กนักเรียนที่ได้เข้ามาเที่ยวชมเต่าทะเลที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล เมื่อทราบข่าวเต่าออมสินจะเข้ารับการผ่าตัด ต่างก็มาที่บ่อพักฟื้น พร้อมร่วมกันเปล่งเสียงให้กำลังใจกับเต่าออมสินด้วย
หนูจะให้กำลังใจน้องออมสิน